สวัสดีครับแฟนๆช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็น3ประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับคืนวันนี้ผมเลือกเอาเกมเวลา 5 ทุ่มครับฟุตบอลดิวิชั่น 2 ของนอร์เวย์นะครับสตาร์เบกอันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอกับคองสวิงเกอร์อันดับ 11 สตาร์เบกเนี่ย15 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอบราย 0-0 นะครับคู่ของหน้าเป็นฟีติมอาเซมีเล่นกับโอลิเวอร์เอ็ดวาร์เซนนะครับฝั่งของทีมเยือนอย่างคองสวิงเกอร์มีแค่ 7 คะแนนครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบราน 1-3 นะครับคู่กองหน้าเป็นมาตินแอนเดอร์เซนเล่นกับมาทิอัสบิงกาเกอร์นะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้สตาร์เบกเป็นต่อแน่ครับสตาร์เบกเป็นทีมที่เพิ่งจะตกมาจากลีกสูงสุดดังนั้นเป้าหมายคือการเลื่อนชั้นกลับไปนะครับเกมในบ้านเป็นจุดขายเจอกับคองสวิงเกอร์ที่แพ้ 3 จาก 4 เกมครับสกอร์ที่เป็นไปได้ผมมองว่าสตาร์เบกจะเปิดบ้านชนะ 3-1 นะครับดังนั้นคืนนี้คอนเฟิร์มไปที่สตาร์เบกครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในทีเด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามมันได้ทุกช่องทางเป็นกำลังใจให้กับเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยนะครับวันนี้ค่ำคืนวันจันทร์นะครับไปกันที่ฟุตบอลทางด้านของอเด็กโคลิกาเอ็นของนอร์เวย์ลีกรองของนอร์เวย์นั่นเองนะครับยังคงเตะให้เราได้ลุ้นกันอยู่นะวันนี้ 5 ทุ่มตรงนะครับอันดับ 2 รองจ่าฝูง SK บรานครับพบจ่าฝูงเอ็มยอนดาเลนนะบรานชนะมา 5 เกมติดนะครับเอ็มยอนดาเลนชนะ 4 แพ้ 1 ฟอร์มดีพอกัน Head to Head เอ็มยอนดาเลนดีกว่าชัดเจนครับ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเอ็มยอนดาเลนชนะไป 6 เสมอไป 4 ไม่เคยแพ้บรานมาก่อนนะครับตัวผู้เล่นครับบรานวันนี้เล่นในบ้านครับอันเดรสคอฟกาสนะครับมาติอัสรัสมุเซนและนิคลาสคาสโตรนะครับส่วนเอ็มยอนดาเลนครับมีอาเดรียนฮันเซนมาตินโอเวนสตัดและเบนจามินสต็อกเก้นะคู่นี้บรานเล่นในบ้านบังคับชนะ 1 ประตูเพื่อเสมอตัวยิงห่างกว่านั้นเมื่อไหร่แฟนๆเฮเต็มๆซึ่งจะดำดูแล้วโอกาสเสมอสูงมากคู่นี้เผลอๆเอ็มยอนดาเลนบุกเก็บ 3 แต้มด้วยซ้ำนะครับหรือถ้าบรานจะชนะโอกาสที่จะสกอร์แบบบุดบิดลูกดึงเนี้ยมีสูงมากเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับบรานเสมอกับเอ็มยอนดาเลน1-1นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทีเด็ดเจ๊ดำมองไปที่ทีมเยือนครับเอ็มยอนดาเลนฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับติดตามพวกเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดได้ในทุกช่องทางนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูในแต่ทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละ1คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับโดยที่1คู่เนี่ยเริ่มมาจากซูเปอร์เรเทนสวีเดนในเวลาเที่ยงคืนตรงเราไปดูอุซิเทนนะครับทีมอันดับ6วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางสโคฟเดทีมอันดับ5ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันสุดมัน3-3นะครับ ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับอุซิกเทนเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะนอร์บี้มา2-0ครับส่วนทางสโคฟเด้เนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดเอาชนะยอนโกปิงโซดรามา1-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้อุซิกเทนเนี่ยตรงกลางจะมีทางโจนาธานกินเตโร่ปั้นเกมนะครับหน้าเป้าวันนี้จะเป็นทางเอนซิมาปีเตอร์ครับส่วนทางสโคฟเด้จะมีทางเอลมาอับราฮัมในตรงแนวตรงกลางนะครับเป็น playmaker ครับหน้าเป้าวันนี้จะได้แจ็คคูเปอร์เลิฟกลับมาเป็นตัวจริงนะฮะก็ต้องบอกว่าอุซิกเทนวันนี้เจองานยากแน่นอนเพราะว่าแนวรับช่วงหลังๆดูรั่วๆชอบกลนะครับ3เกมหลังเนี่ยโดนไปถึง7แผลนะฮะต้องมาเจอสโคปเด้ที่แม้จะเพิ่งมาชนะเกมล่าสุดหลังจากไม่ชนะใครมา3เกมติดๆแต่ว่าวันนี้การได้แจ็คคูเปอร์เลิฟกลับมาเนี่ยทำให้เกมรุกเนี่ยน่าจะกลับมาดุดันขึ้นนะฮะแล้วก็สมดุลมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วสโคปเด้ครับแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่อันดับค่อนข้างจะดีกว่าแล้วก็วันนี้ตัวกลับมาสมบูรณ์ผมมองว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้ครับแล้วผมมองว่าสโคปเด้ดีพอจะบุกมาชนะอุซิกเทนได้ถึงบ้าน2-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลดีๆก็เชิญตรงนี้เลยครับกูรูยูไนเต็ดมีพวกเราสามประสานคอยเปิดป้อนข้อมูลดีๆคุณจากตรงนี้ทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ